น่าสนใจ มีไอตัวที่กลายพันธุ์ด้วยแฮะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดกลืนกินแกเข้าไปไวรัสแบล็คไลท์จะวิวัฒนาการไปเป็นอะไรบ้าง ฮึบ ดูเหมือนว่าคุณสมบัติร่างกายโดยรวมของมันจะพอๆกับฉันเลย ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ แข็งโป๊กเลยแฮะ เป็นแบบนี้ไม่ไหวแน่ สู้แบบนี้ต่อไปทั้งวันก็ไม่รู้ผลแพ้ชนะ เสียเวลาเอาเปล่าๆ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ เฉินไปรับไปซะ ฮะ เยี่ยมเลย ทำได้ดีมากซูซิน ทีนี้ก็รีบทำให้มันจบซะ เฮ้อ เป็นยังไงเล่า ไปตายซะ อัก เหลือเชื่อเลยแฮะ ชอหัวไปขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่ยอมตายอีกอย่างนั้นหรอ ไว้ชีวิตศัตรูก็เหมือนกับขุดหลุมฝังศพตัวเองเท่านั้น หัก ฮ่า เออ เฉินไป ไม่นะ ฮ่าฮ่า ผิดจากที่พูดไหมล่ะ จะตายอยู่แล้วก็ยังไม่เลือกหนีอีกอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ก็สนุกสิ คิดจะฉีกฉันอย่างนั้นเหรอ อ๋อ กลืนกินซะ ตกใจละสิท่า วิวัฒนาการกลืนกิน เพิ่งจะมารู้สึกกลัวตอนนี้หรือยังไงกัน มันสายไปแล้วล่ะ เออ ค่อยยังชั่ว เฉินไป การกลืนกินเสร็จสิ้น กลืนกินร่างกายพันธุ์ซอมบี้กรงเล็บระยะที่สอง ไวรัสแบล็คไลท์กำลังวิวัฒนาการ ได้รับศักยภาพซอมบี้กรงเล็บ กรงเล็บกระดูก กลืนกิน จากนั้นก็วิวัฒนาการอย่างนั้นหรือ ไวรัสแบล็คไลท์ ไวรัสแบล็คไลท์ คิดถูกจริงๆเลยที่เลือกไวรัสชนิดนี้ นั่นคนหรือเปล่านะ คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ยกมือขึ้นนะ เฮ้อ เราจะนับสามสองหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ยกพวกเราจะยิง สาม สอง พวกเราต้องไปกันแล้ว หนึ่ง ยิงเลย เลี้ยวขวาข้างหน้านั้นเป็นทางฉุกเฉินขึ้นไปดาดฟ้าได้ เออ เฉินไปคุณโดนยิงอย่างนั้นหรอ ฉันรู้นะฉันเป็นคนโดน เธออยู่นิ่งๆฉันจะได้วิ่งง่ายๆหน่อย แล้วบ้านเธออยู่ไหนล่ะ อ่า ถนนหนานไป ซอยเป่ยซื่อ ชุมชนหลงเฟิง เข้าใจแล้ว เอ่อ หา อ่า ไม่นะ ถนนหนานไป ซอยเป่ยซื่อ ชุมชนหลงเฟิง ห้องน้ำอยู่ทางนั้น เดี๋ยวฉันจะช่วยทำแผลให้ กระสุนไม่ได้ฝังในตัวแผลผสานหมดแล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกน่า ให้ฉันดูก่อนเถอะน่า ก็ได้ก็ได้ ดูสิยังมีรอยอยู่เลย ตรงท้องกับหน้าอกก็มีไม่ได้ว่าสารหมดสักหน่อยนี่ แต่ถ้าเกิดฉันได้กินเธอมันจะฟื้นฟูทันทีเลยนะ ยอมเสียสละร่างกายได้ไหมล่ะ คุณไม่กินฉันหรอก ถ้าเกิดกินก็คงกินไปตั้งนานแล้ว ผิดแล้วล่ะ ที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้กินเพราะสิ่งแวดล้อมมันไม่เอื้ออำนวยตั้งหากเล่า เอะเอ๊ะแต่ตอนนี้สิ่งแวดล้อมเป็นใจใช้ได้ค่อนข้างเหมาะเลยล่ะ เอะเอะว่ายังไงล่ะ จะยอมโดนฉันกินเพื่อช่วยให้ฉันฟื้นฟูสภาพร่างกายไหมล่ะ อ่าถ้าเกิดล้างให้สะอาดก่อนก็จะอร่อยกว่านี้ ได้เลย เจ้ามู่ อยู่ไหนวะเพื่อน คนสวยซ่งเกอตามหาน่ะ ซ่งเกอ นี่นายตายไปหรือยัง รูมเมทนายบอกว่านายไปโรงพยาบาลเจียงเฉิงที่หนึ่งน่ะ